เห็นไหมคะนี่อยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเรามาทำอะไรกันตรงนี้เพราะว่าดิฉันทราบมาว่าคุณบอกว่าคุณไปประเทศอินเดียมา
ใช่ค่ะ
ไปร่วมงานแต่งงานเพื่อนคุณ
อ๋อดิฉันก็ไม่ทราบจริงๆว่ามีร้านของคนอินเดียที่เมืองไทยเป็นแบบดีไซเนอร์เลยอะ
ร้านนี้เนี่ยนะคะดีไซเนอร์ชื่อคุณนีน่าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่คนอินเดียมาตัดคนไทยเดี๋ยวนี้มาซื้อแล้วก็มาตัดกันที่นี่เยอะมากสนใจไหมล่ะนี่กำลังจะเป็นต้น
ดิฉันขอชมก่อนคราวที่แล้วนั้นดิฉันไปอินเดียมาดิฉันก็ไปเที่ยวปราสาทราชวังนะดิฉันแบบว่าจันทานมากเลยคนอื่นเขาเป็นมหาราณีอ่ะฉันใส่กางเกงผูกกางเกงเลอ่ะ
ที่คุณไปมา กุ้มใจเลยใช่ไหม เป็น วัน แต่ว่าตอนนั้นก็เข้าใจได้เราก็ไม่รู้ไงแต่อันเนี้ยที่คุณก็แต่งมาเนี่ยอันเนี้ยไปได้เลยแต่ว่าถ้าคุณอยากจะไปงานแต่งงานมันจะต้องแบบบลิงบลิง
อันนี้ไปถ่ายแบบชัยปุระได้เลยสวยที่ปราสาทราชวัง ช่วยเลือกหน่อยอันไหนชุดที่ฉันจะใส่ไปงานแต่งงานเพื่อนหรือคุณยังมีเพื่อนยังไม่แต่งงานอีกไหมอยู่เท่านี้
เพื่อนใช่ไหม มีเพื่อน ไม่มีแล้วล่ะน่าจะเป็นรุ่นหลานแล้วล่ะตอนนี้
เผื่อไปงานแต่งงานหลาน
เผื่อมีหลานแต่งงานมีลูกเพื่อนแต่งงานอย่างนี้เนาะ
ใช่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  เนาะ
โอ้ยสวยทุกชุด
ไม่มีให้เลือกเยอะมากเลย
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
โอ้
นีน่านะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คะ
ค่ะ
คุณนีน่า
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดี
เชิญ
เชิญ
ค่ะ
ค่
ค่ะวันนี้
นี่คือคุณ
ะ
ค่ะค่ะ
นีน่าซีเกลนะคะเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ด้วยคุณหมิวเขาไปเที่ยวอินเดียมา2
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
รอบแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องมีชุดแบบอินเดียสวยๆแล้วเพราะว่า
เวลาไปถ่ายที่ปราสาทราชวังใช่ไหมคะไปชัยปุระมาก็ต้องแต่งให้สวยๆเพื่อนๆก็ทำการบ้านมาแต่ตัวเองไม่ทราบก็เลยไม่ได้แต่งตัว
ค่ะ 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 โอเค <laughs> คนไทยมีเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้เขาตอนไปเที่ยวไปทัวร์เขาก็มาซื้อเสื้อผ้าจะไปทานข้าวตอนเย็นกัน
ค่ะทั้ง นี่ไม่ทราบว่ามีดีไซเนอร์เป็นเอกลักษณ์ของร้านสไตล์
ค่ะ
อินเดียอยู่ที่นี่ด้วยดีไซน์มานานแล้วยังคะ
โอเคค่ะไป 35 ปีค่ะนีน่าอยู่เมืองไทยเริ่มตั้งแต่ชุด
อ๋อแล้ว
350 บาท
ความพิเศษที่สุดของชุดเจ้าสาวนี้เน้นอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
กระเถิบ ค่ะหลายคนก็ จะ try to wear pink color peach color แต่ว่า
สีสด
90% นี่ก็กลับมาสีแดงกันหมด
แดง
แดงนี่คือชุดเจ้าสาว
90% ใช่ค่ะ
อย่างนี้ไหมคะอย่างนี้เป็นชุดเจ้าสาวไหมคะหรืออันนี้แค่
red อันนี้แค่มารูนค่ะค่ะ
อันนี้คือเหมือนคนไปร่วมงาน
เลย คนไปร่วม
ไปร่วมงานค่ะ
สมมุติอย่างแหม่มกับหมิวจะไปงาน
งาน
ค่ะ
แต่งงานเพื่อนอันนี้ได้
สีนี้ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อใส่ไปอย่างนี้เจ้าสาวก็ไม่โกรธใช่ไหมคะ
ไม่กด
เพราะว่าเจ้าสาวจะเยอะกว่านี้แน่ใช่ไหมคะ
ค่ะ เยอะแน่ค่ะ
อ๋อเยอะแน่ๆนะ
อ๋อสีที่เจ้าสาวจะต้องใส่เลยคือ
ค่ะ
สี
แดง
คือสีแดง
สด
สามารถใส่สีอื่นด้วยได้ไหมคะ
สมัยนี้เขาพยายามจะเปลี่ยน they all want to look soft หวานๆ ถ้า day wedding ไง
ก็ได
ถ้า
้
อ๋อ
day wedding อยู่ก็ใส่ peach ได้ใส่ pink ได้ แต่ว่าพ่อแม่อย่าง generation ที่ 4 ใช่ไหมคะที่ยังรับไม่ได้เขาก็จะพยายามจะ
ค่ะ
push ให้ใส่สีแดงมัน
มี
red is the wedding color color bright color เลยค่ะ
bright อะไร อย่างเงี้ย
งานแต่งงานเนี่ยเขามีหลายวัน
ค่ะ 7 วัน 10 วันแต่เดี๋ยวนี้มัน cut down to 3 วันแล้วนะคะจะมีประมาณ
อืม อืม
6 festival ก็ต้องการ 6 ชุดอยู่แล้ว
แล้ว6ชุดนี้มี
6 ชุดมีค่ะ
อีเวนต์อะไรบ้างอะคะ
จะมีเมเฮนดี้ที่เขาใส่เฮนน่ากัน
อ๋อ อ๋อทั้งวัน
อ๋อค่ะ
หนึ่ง
เลยใช่ไหมคะ
ที่สองก็ engagement
หมมั่น
อ๋
สามนี่จะสังกีตจะเป็น family ทั้งสอง family มารวมกัน แล้วมีงานเลี้ยงก็สนุกสนุกกันแต่งตัวเฮฮาร้องเพลง
ค่ะ happy
อือหือ
เต้นหลังจากนั้นจะมีhaldi นะคะ bride เขาจะเอาขมิ้นทา bride กัน
ทาเจ้าสาว
ทาเจ้าสาวจะได้เขาผุดผ่องสวยแบบ look
อืม อ๋อเตรียมตัวเข้า
อันนั้นก็ต้องอีกชุดหนึ่ง
beautiful
หอ
ใช่ แต่ชุดนั้นแบบ it's just normal เพราะต้องทิ้งอ่ะ
โอเคค่ะ
อย่าไปเอาแพงมาก Then after that wedding
ก็คือแต่ง red อ๋อต้อง
red outfit ชุดแต่งงาน
red
และ after that reception which is also very grand very อลังการ
อืมก็ อันนั้น ยิ่ง ทุกคน
โอ้ต้องอลังการมาก
แต่งตัวได้
อย่างนี้เรียก
ค่ะ
นี่คือชุด
ว่า
อันนี้ใส่ไปสังกีตได้ค่ะ
ของใครคะ นี่สวยจังเลย
น่ารักมากเลย
ค่ะ
เป็นมี
ค่ะ
ขาเป็นมีแบบ
ดีไซน์มีเหมือนเป็นขาม้า
ค่ะ ชุดนี้เขาเรียกการาร่านะคะ เป็นชุดที่ดีไซน์ที่ร้านของนีน่าเองเป็นของแล้วเดี๋ยวนี้
การาร่า อ๋อน่ารักจังเลยค่ะ
I implement a lot of Thai things into Indian stuff
เนี่ย
ค่ะ
because lace นี่ของเมืองไทยนะคะ
adapt เข้าไปนะคะ
พยายาม adapt เพราะว่าเสื้อผ้ามันเริ่มแพงมากแล้ว
อ๋อหา material ในเมืองไทย
ถ้าจะปักกันทั้งหมดก็เหนื่อยเหมือน
ค่ะ
แล้วมาเพิ่ม
กันนะคะ
ค่ะ แล้วถ้าสั่งมาจากอินเดียเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ดีไซเนอร์ที่นั่นก็แพงมากค่ะ ก็พยายามจะทำ เพราะถ้ามันมี 6 occasion ลูกค้าก็อยากจะใส่ชุดใหม่อยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครอยาก repeat
ค่ะ
Indian มัน small community มากค่ะ Because so now we have started using Thai fabrics to implement to cut the cost.
อ๋อ แม้อยากจะเข้าไปดูเลยค่ะ เห็นคุณนีน่าบอกว่าไม่ใช่แค่ตรงนี้มีข้างในก็จะเป็นชุดสำหรับไปงานเจ้าสาว
ไปงานสังกีต reception กับ
สังกีต
wedding main สาม function ที่ heavy dressing ใช่ไหมคะ Those mostly ลูกค้าจะเลือกจากข้างค่ะ
ที่ ค่ะ งั้นเราไปกันเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเผื่อว่าคุณหมิวอาจจะมี
เชิญ
ในอนาคตอันใกล้จะต้องไปงานแต่งงานเพื่อน
อืม
หรือว่าเราจะต้องไปร่วมงานแต่งงานลูกหรือหลานข่องเพื่อนที่เป็น่
ของลูก ใช ใช
งานแต่งงานแบบอินเดีย
ใช่
เราก็จะได้แบบมั่นใจแล้วว่าเรามี
นะ
ชุดสวยแน่นอน
เออ
แต่พูดถึงการเดินทางนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มีศาสตร์ในด้านตัวเลขที่จะแนะนำคุณผู้ชมว่าทำยังไงให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดไปชมเลยค่ะ กลับมาพบกับดรไก่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลาย ๆ ท่านก็ทราบไปแล้วว่าโอเค มีเลขไหนที่มันจะช่วยในเรื่องของความรักเลขไหนเกี่ยวกับการเรียนเกี่ยวกับให้ดวงเฮงอะไรต่างๆ การงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้มีอีกหนึ่งตัวเลขที่อยากจะทราบในเรื่องของป้องกันอุบัติเหตุแคล้วคลาดหลัก ๆ ก็คือเรื่องอุบัติเหตุ
ถ้าเป็นเลขแคล้วคลาด แนะนำว่าในเบอร์มือถือควรจะมี 895 899 อะไรประมาณนี้ แต่เลขนี้ยังไม่สำคัญเท่ากับเลขที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ในเบอร์มือถือของคุณผู้ชมท่านใดก็แล้วแต่มีเลข
ค่ะ
13 หรือ 31 18 หรือ
ค่ะ
81 37 หรือ
อือฮึ
73 แนะนำว่าเบอร์นั้นทิ้งเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะเลขเหล่านี้เหมือนกับจูงเราให้มากระแทกกับสิ่งที่มันเป็นอุบัติเหตุ
อ๋อ
ฉะนั้นจึงไม่ควรใช้อย่างยิ่ง
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งทะเบียนรถ พี่แหม่มเคยสังเกตไหมคะว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากจะมีเลข 18 มีเลข 13 มีเลข 37 จริงๆ ตัวเลขในทะเบียนรถมีผลกับต่อชีวิตเหมือนกัน จากสถิติที่คุณไก่เก็บมาจากคนที่เขาเกิดอุบัติเหตุ มีเลขนี้กันจริงๆ แล้วก็มีเยอะด้วย ฉะนั้นแนะนำว่าถ้ามี เปลี่ยนเบอร์ทันทีเลยค่ะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตป้องกันแล้วก็ระวังไว้ก่อน เพราะว่าชีวิตใครใครก็รัก ฉะนั้นกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ
เนาะซึ่งหลักๆเนี่ยโอเคเรื่องศาสตร์ของตัวเลขเนี่ยมันก็สำคัญประกอบควบคู่ไปกับความไม่ประมาทของเราด้วยเนาะเราก็ต้องใช้ชี่
ใช
วิตอย่างระมัดระวังแต่ก็จะอุ่นใจถ้าเกิดมีเลขที่มัน
save ไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ
safe ไว้ก่อนไปตรวจทานกันให้ดีแล้วถ้ามีอะไรก็ปรึกษาดร.ไก่ค่ะวันนี้ขอบคุณดร.ไก่มากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนจะใส่ colorful and
แล้ววันนั้นเนี่ยเจ้าสาวต้องแดงไหมคะขอแอบดูชุดแต่งงานมีไหมคะตรงนี้
ไปเลยมาชุดนี้รับลูกรับลูก
ไปไหนดีอะไปไหนดีอะเอามา
อือหือ
ตึงตึงตึง
อ่า
เออ อ่า
เพราะว่าไปงานเขาต้องร้องรำทำเพลงใช่ไหมคะ
ฮามลาลิตาเฮ
หามลลิตาเฮ
ฮามลาลิตาเฮ
อันนี้เหมือนประมาณได้เป็นชุดเจ้าสาวเลยใช่ไหมคะ
bridal ได้เลยค่ะ
หาเจ้าบ่าวให้น้องด่วนเลย
แหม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 
น้องคะที่น้องมีอยู่แล้วนั่นคือ นี่คือห้องสำหรับชุดแต่งงาน
ค่ะ
ผู้ร่วมงานอือฮึอือฮึ
reception วันสังกีที่ทำอะไรนะคะเมื่อกี้อีกที
สังกีตนี่จะเป็นงานวันหนึ่งก่อนแต่งงานที่สอง family มารวมกันมีงานร้องเพลงรื่นเริงทุกคนจะใส่
อ๋อที่สอง ปาร์ตี้รื่นเริง
colorful and
สีสันสดใส
sexy and
สนุกให้เต็ม
มีความ
เอาให้
ที่
สุขมาก
เต็มที่
แล้ววันนั้นเนี่ยเจ้าสาวต้องแดงไหมคะ
ไม่จำเป็นค่ะ
ขอแอบดูชุดแต่งงานมีไหมคะตรงนี้
ออเดอร์กันค่ะ
อ
โอ้
สวยมากมันจะแดง
ืม นี่คือชุดเจ้าสาวอือฮึ
ค่ะจะมีกระโปรงเสื้อผ้าคลุมเป็นดุปัตตาค่ะ
ผ้าคลุม หนักอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
หนักค่ะ
หนักยังไงเจ้าสาวก็โอเคเพราะว่าสวยอ่ะเนาะ
ก็ในชีวิตนะครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาก็ต้องสวยที่สุด
และสมมุติอย่างแหม่มอย่างหมิวอยากจะไปอย่างเงี้ยคะ
ไปร่วมงานนะคะ
ค่ะ
คุณนีน่าเลือกให้หน่อย
เดี๋ยวจะเลือก bright สมัยใหม่นะคะเขา
ค่ะโอ้อันนี้ก็
อ๋อพาสเทล
จะเลือก
สวย
สีอ่อนใช่ค่ะ
สมัยใหม่
อันนี้คือสำหรับเจ้าสาว
ไม่แดงแล้ว
แขกก็ใส่ได้
เป็น เกสก็ใส่ไปได้
ค่ะได้ค่ะ ใส่ชุดนี้ค่ะ
ได้นะคะได้หมดค่ะคุณนีน่าสั่งมา
เสื้อยาวนะนะคะ
ดิฉันลองค่ะ
อ่ะอันนี้สวยแล้ว
แล้วคุณหมิวล่ะคะคุณหมิว
อย่างนี้ดีไหมคะ
อุ้ยสีนี้ก็
ไม่ชอบใส่เสื้อ
ได้
สวย
สั้น
เพราะว่าอาจจะไม่มั่นใจเพราะว่าช่วงนี้ผอมมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชิญค่ะเจ้าไปก่อนค่ะเอาไปก่อนค่ะ
ไม่สิเธอออกไปสิคะ ทำไมล่ะคะคุณออกไปก่อนเลยค่ะอ่ะสว
เอามา
Beautiful. Oh, beautiful.
ยค่ะ
Beautiful.
อืมสีสวยมากค่ะ
สวยเนาะ
เครื่องประดับเนี่ยพี่นีน่า
ค่ะมีค่ะ
ลองแต่งสิคะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดจะ
โอเค
ถ้าไปชุดนี้
ให้เป็นแบบ
So,
fully dress
พอแต่งอย่างนี้นั่นนึกถึงน้องอีกคนหนึ่ง
อ่า
ฮาน่า
อ๋อ
ภรรยาของฮิวโก้
อ๋อเขาก็เป็นแบบ
เขาก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ใส่แบบนี้แล้วจะสวยมาก
ใช่ไหมเป็นสไตล์นี้ ใช่ใช่
2, 3, 4,
อ่า
5.
อ่าเพราะว่าไปงานเขาต้องร้องรำทำเพลงใช่ไหมคะจริงๆเป็นประเพณีของเขาเลยอ่ะต้องร้องรำทำเพลงอะไรอย่างงี้
เหรอคะ ได้เขาว่าไงว่ามาเลยว่ามาเดี๋ยวเล่นด้วยกันเลยสุด
อ่า อื มอืม
อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอันนี้หลุด
เพราะคนอินเดียชอบร้องรำทำเพลงนะคะทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
ค่ะ ยิ่งงานสังกีตนี่
ยิ่ง
ควร
ปรับเต็ม
สนุกสนานกันใหญ่
จะแต่งตัว
ที่เลยใช่ไหมคะ
เลย
สปล่อยๆได้
อืม
ว้าว โอ้ยอันนี้ก็สวย
โอ้หุ่นดูหุ่นสิ
ฮามลาลิตาเฮ
หามลลิตาเฮ
ฮามลาลิตาเฮ พอใส่มาแล้วแบบสดใสขึ้นเลยนะ
สุดสนุกสนานเลยอะ
นะ
อยากจะหางานไปสักงานเลยตอนนี้
อืม
ไปเลยมาชุดนี้
ไปไหนดีอะไปไหนดีอะเอามา
อือหือ
ยินดีต้อนรับน้องฮาน่า
ค่ะ มาที่นี่ใช่ไหม
นี่เราอยู่เมืองอะไรคะเนี่ย
เราอยู่ใจเปอร์
ใจ
มีกระเป๋า
มีกระเป๋าครบมาก
นี่เราพร้อมจะไปงานแล้วนะ
ไปงานอะไรกันคะวันนี้งานแต่งใครแต่งคะ
ฮะ
พอดีว่าแต่งกันเองเนี่ยค่ะ
ให้เขาจะไปงานคมชัดลึก
ว่าได้เก่งมาก
ฮาน่าคงต้องคว้าไปเปลี่ยนเลยค่ะ
ให้คุณนีน่าช่วยเลือกให้น้องฮาน่าได้ไหมคะ
ชุดที่น้องสามคนใส่ soft color หมดนะคะนีน่าอยากจะเลือกสีเข้ม
ค่ะ
ให้น้องฮาน่า
อันนี้เหมือนประมาณได้เป็นชุดเจ้าสาวเลยใช่ไหมคะ
bridal ได้เลยค่ะ
หาเจ้าบ่าวให้น้องด่วนเลย
แหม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 
น้องคะที่น้องมีอยู่แล้วนั่นคือ
อันนี้ประมาณ10 โลค่ะพี่ขา
แล้วชีวิตตอนนี้เป็นยังไงทำไมดูเหมือนไม่ได้เป็นคนมีลูกมีอะไรเลยทำไมรูปร่างอย่างดีจังเลยเนาะ
สามีบอกว่าชอบทำตัวเหมือนไม่มีลูกไม่มีสามีอะค่ะ
ภรรยาสวยดูแลตัวเองได้ดีม
perfect ม
แต่
าก
าก
ก่อนนี้ไม่ได้สวยแบบนี้นะคะคือมีความเยินมากว่านี้มากมายหลายเท่านักแต่เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับว่าจากที่มันผ่านข้ามช่วงชีวิตตอนนั้นมาได้ยังไงคะ
ห้ามไปใดๆทำอะไรทั้งสิ้น
คือเขาอยากกลับบ้านมาแล้วเจอหน้าเราคือขาดคนใช้เท่านั้นเอง มาแล้วค่ะ
อือหื
สวยมา
ขอบคุณค่ะ
ก
อ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โหงาม
ทำให้ฝันเป็นจริงเลยอ่ะ
สวยมาก
อยากใส่ชุดนี้มานานแล้วใช่ไหมคะเป็น
ไม่เคยได้ใส่แบบว่าอย่างนี้เลยค่ะ
ๆเนาะ
รอให้มีเพื่อนเป็นแบบคนอินเดียแต่งงานก็ยังไม่มีมาสักทีเลยเพื่อนยังไม่แต่งสักทีวันนี้เลยได้มีโอกาส
แล้วชีวิตตอนนี้เป็นยังไงทำไมดูเหมือนไม่ได้เป็นคนมีลูกมีอะไรเลยทำไมรูปร่างอย่างดีจังเลยเนาะ
จ๋า สามีบอกว่าชอบทำตัวเหมือนไม่มีลูกไม่มีสามีอะค่ะมีลูกชาย2แล้วก็ลูกบุญธรรม1เป็นผู้หญิงแล้วก็สามี1 ใช่
ค่ะ อ้าว ลูกอายุกี่ขวบบ้างคะ
8 ขวบ4 ขวบครึ่ง2 ขวบครึ่งจ้ะ
สามีนี่คือห่วงมากห้ามไปใดๆทำอะไรทั้งสิ้น
คือเขาอยาก กลับบ้านมาแล้วเจอหน้าเรา คือขาดคนใช้แค่นั้นเอง
มา
ไม่ใช่หรอก
คือมีภรรยาอยู่เธอหิวข้าวเธอเอานู่นเธอเอานี่อะไรเงี้ย
ทุกอย่างเนาะรวมอยู่ในตัวเรา
ทุกอย่างบอกว่าทำไมไม่ใช้คนอื่นล่ะทำอาหารเช้าเธอก็ทำแล้วรู้สึกกินอร่อยกว่าคนอื่นทำให้ดูดิ
เขารักม
น่ารักอ่ะ
ฮาน่าว่าเขาคงอยากได้คนปฏิบัติพัดวีอะค่ะ
าก
อ๋อ
เอายังไงเช็ดก็ได้ใช้รูท่อได้หมดเลย
รู้แล้วล่ะสามีอยากเห็นหน้าทุกวันอยากให้อยู่บ้านตอนที่เขาอยู่เนี่ยก็เพราะว่าภรรยาสวยดูแลตัวเองได้ดีม
เพอร์เฟกต์ม
แต่ก่อนนี้
าก
าก
ไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ คือมีความเยินมากว่านี้ มากมายหลายเท่านัก แต่เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับว่าจากที่มันผ่านข้ามช่วงชีวิตตอนนั้นมาได้ยังไง มันเป็นความเยินขั้นสุดค่ะ เป็นจุดตกต่ำสุดของชีวิตแล้ว
เรานี่เป็นคนตลกเหมือนกันนะเนี่ยไปคุยไปคุย
เล่าซิเล่าซิ
เดี๋ยว
พาไป
เล่า
หนูเล่าให้
คุณผู้
เล่าเล่าให้
ฟังมาเดี๋ยว
ชมมาตรงนี้เลยเรา
ฟัง
จะเล่าให้ฟังนะคะ
ต้องไปนั่งละ เรามานั่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะกับชุดอลังการของเรานะคะทั้ง 3
ค่ะ
ค่ะ
ท่านตอนนี้ลูก
จ้ะ
3นะคะแล้วก็อายุเนี่ยเข้าสู่เลข4สามีห่วงมากรักมากแล้วก็ห้ามทำศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้นและเคล็ดลับคืออะไร
คือสามีชอบทุกอย่างแบบธรรมชาติหมดเลยพี่แหม่ม
ค่ะ
โบท็อกไม่เคยได้เข้าหน้าน้องนะสามีเขาก็บอกว่าทุกอย่างให้เป็นไปตามวัยแก่ตัวขึ้นมันมีอะไรตามธรรมชาติมันก็คือตามวัยแต่ว่าเราก็จะไปตามธรรมชาติไม่ได้สิพี่เราก็ยังอยู่ในวงการอยู่ใช่ไหมตอนที่น้าแพ้ท้องน้าแพ้ขั้นหนักมาก
โอ้ ค่ะ
ตัวเห่อผื่นขึ้นทั้งริ้วรอยความแก่ตีนกามันมีความเหี่ยวความย่นนะคะความเยินขั้นสุด
นึกไม่ออกเลยนะว่าฮาน่าจะมีจุดนั้น
เอานี่ไง ฮาน่าก็เอ๊ะทำยังไงดีเพราะว่าปกติทาทรีทเมนต์เราโบท็อกก็ไม่ได้สามีไม่อยากให้โบเราก็ต้องหาอะไรตามธรรมชาติก็มีตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
M-Fill นะคะจากเกาหลีทาเข้าไปเนี่ยน่ารู้สึกว้าวเลยอะตื่นขึ้นคือมันสามารถ
พกง่ายอ๋อแล้วทำเหมือนเข็ม
จิ้มไปงี้พกงี้
อ๋อ
ฉีดยา
ใช่เหมือนเข็มฉีดยาแล้วก็งี้เลยเราสามารถแต้มไปบนหน้าเราได้เลยแล้วก็ทาอย่างเงี้ย
เอา อ๋อ อ๋อน่ารักเออ
แล้วระหว่างที่ทาเรารู้สึกเลยว่ามันมีการทำงานของมันมันจะรู้สึกตุบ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 ปกติเราทาครีมตัวอื่นมันเหมือนการพอกแค่หน้าแบบเหมือนเคลือบแค่ผิวชั้น
อยู่แค่ผิว
อ่าฮะอ่าฮะ
บน มันแค่เคลือบแต่ตัวนี้เรารู้สึกว่ามันซึมลึกลงไปเขาเป็นนวัตกรรม
มันซึม
microneedle พี่หนุ่มลองไหมเพราะเราจะได้รู้สึกเหมือนกันว่าทำยังไง
และอันนี้เราใช้ยังไงคะเช้าเย็นหรือว่า
อ่า
คือใช้ก่อนนอนแล้ว
เป็น
อืมกลิ่นหอม
อันนี้ที่ฮาน่าเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นอีกนะคะ ตื่นมามันรู้สึกเลยอะว่าครีมยังทำงานอยู่ผิวยังรู้สึกเลยว่าเขายังตุบตุบตุบยังมีการทำงานอยู่
นี่ตึบตึบตึบอ่ะ
ใช่รู้สึกไหมมัน
เออจริงๆเนาะ
ไม่ได้สัมผัสจากครีมตัวอื่นเลยพี่แหม่มทาวันนี้นะอีก 72 ชั่วโมงค่อยมาทา
ค่ะ
เพราะว่าครีมเขาเนี่ยอยู่ได้นานมากเข้มข้นกว่าครีมตัวอื่นเซรั่มตัวอื่นที่เคยใช้ถึง
อืมอยู่ได้นานอย่างนั้นเลย
6 เท่า นวัตกรรมของเขาสาหร่ายสปองเจล่าเนี่ยค่ะบำรุงนานบำรุงลึกรู้สึกแล้วว่าริ้วรอยมันจางลงผิวเด้งนะคะแล้วก็ผิวเนียนขึ้นมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้น1ขวดเนี่ยนะคะ 1,290 บาทใน1กล่องนะคะมี4ขวดแบบนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
พิเศษสำหรับแฟนๆรายการ The Queen นะคะโทรมา30สายแรกแถมฟรีไปอีก1 กล่องเลยแค่
โอ้ยรีบโทรค่ะรีบโทร
2,990 บาทเท่านั้น
คุ้มมากค่ะ
ก็รีบโทรเลย
เออ
1577 นะคะหรือว่า LINE แอดตามนี้เลยค่ะ @mfill นะคะไปปรึกษากันได้อย่าลืมโทรนะคะ 1577 นะคะ
30สายแรกเลยนะคะจะได้ไปเลย
30 สายแรก ได้ไปเลยทั้งหมด8หลอดคือ
แฮปปี
ใช้1 เดือนฟรี1เดือนไปเลย
้
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวจะว้าว
นี้
โทรสั่งเลยเดี๋ยว
แน่นอน
ว้าว
โทรสั่งเลย
แหม
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
วันนี้ดีใจมากมีน้องฮาน่ามา แจกเคล็ดลับนะคะ แล้วก็มาแชร์ แล้วก็มาเยี่ยมเยียนด้วยคิดถึงไม่เจอนาน
ใช
ใช่ค่ะ
เนาะ
่
เนาะเนาะเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก
นะ
ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่แหม่มขอบคุณ
มากนะคะ
ขอบคุณค่
ค่ะพี่หมิวค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าอินเดียสวยๆนะคะของเรา3คนนะคะจากร้านนีน่าซีกาวค่ะ
สวยมาก ค่ะ
แล้วก็แน่นอนนะคะ เวลาหมดแล้วแต่อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมช่วยติดตามเราใน The Queen Uncut นะคะ ทาง Guts Channel กันด้วย แล้วก็กด subscribe กันเข้ามาเยอะ ๆ ค่ะ แต่วันนี้เราทั้ง 3 คนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมติดตามละครเรื่องใหม่ของเราสองคนนะคะ
ถึงปราสาทของเราแล้วเหรอ
เดี๋ยวฉันชื่ออะไรนะ เธอรู้ไหมฉันชื่ออะไร ฉันเป็นใคร
คาเทลียาเฮ